สวัสดีค่ะ
สวยมาก
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกงานจ้ะพี่น้อง เก็บภาพตอนกลางค่ำกลางคืนมาฝากจ้ะพี่น้อง ต้นไม้มีแต่หิมะปกคลุมสวยงามมากจ้ะพี่น้อง ดูสว่างเนาะจ้ะ บ่มืดจ้ะ สวยสวย ถ้าเป็นเด็กน้อยก็สิจับต้นไม้เขย่าเล่นเนาะจ้ะเนาะ หิมะตกใส่เนาะจ้ะ นึกถึงบรรยากาศตอนอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ เป็นเด็กน้อยเขย่าน้ำฝนใส่กันเนาะจ้ะ ต้นไม้ รอพ่อบ้านเก็บรถ นี่ก็เป็นตอนเช้าจ้ะพี่น้อง มาเก็บบรรยากาศตอนเช้าต่อจ้ะ อุ้ย งามหลายพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้นประจำของข่อย หิมะเต็มเลยจ้ะ สวยมาก อยากเขย่าต้นไม้เด้เนาะจ้ะเนาะ หัวเราะอีหยัง เฒ่าแล้วว่าสิลงไปเล่น ก็บ่คือจ้ะพี่น้อง ต้นไม้สวยมากพี่น้องเอ้ย ภาพจริงสวยมากจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายวิดีโอออกมาแล้วมันไม่ค่อยสวย ของจริงนี่สวยอย่างสวยเลยจ้ะ เสียงพลุก็มาจ้ะ มีคนจุดพลุแล้ว เพราะพรุ่งนี้ก็จะเคาท์ดาวน์กันแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จะมีนกน้อยออกหากินด้วยจ้ะพี่น้อง เก่งมากๆ ยังไงก็ขอฝากช่อง Enang พากิน Channel ด้วยนะจ๊ะพี่น้องเด้อ ขอพี่น้องมีแต่ความสุขจ้า